บ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอที่สวยๆวิวภูเขา ดูนะฮะ เนี่ยภูเขาโอบล้อมเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางลีนะครับตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่สองงานนะครับ หน้ากว้าง สามสิบสอง เมตรเนี่ยฮะแล้วก็ลึกไปถึงถึงแนวที่รถจอดอยู่ตรงนั้น แปดสิบ เมตรนะครับ มีถนนขนาด สาม ด้านเลย ด้านหน้าตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้กว้าง หก เมตร ด้านข้างตรงนี้ไปถึงตรงนู้นกว้าง หก เมตร แล้วก็มีถนนตรงนี้อีก กว้าง สาม เมตรนะครับ มีถนนขนาดหลายด้านเลยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านสังเกตดูมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นแนวเลยนะ มองเห็นไหวๆนะฮะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ เขามาสร้างบ้านอยู่ทำที่พักอาศัยกันอยู่ค่อนข้างเยอะ ที่มีรถยนต์อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ก็ทำรั้วไว้ทำเป็นบ้านสวนนะครับทำในลักษณะโคกหนองนาที่แปลงนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าสนใจก็ดู ที่คลิปเต็มนะครับ